สวัสดีครับผมสวัสดีเช้านี้นะครับ ก็พบกันเช่นเคยครับกับครัวเตาฟืนนะฮะครัวเตาฟืนบ้านเฮียอาร์มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู อ่า หมูผัดพริกแห้งครับผม เราผัดใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ หมูสุกนะครับก็นี่นะครับหอม นะครับเสน่ห์ของเตาฟืนก็มันก็จะมีกลิ่นหอมของเตาฟืนด้วยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูผัดพริกแห้งของเรานะครับผมกับครัวเตาฟืนบ้าน